สวัสดีครับเพื่อนทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ L4018 ใหม่ๆงามๆมานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้ไมล์600 กว่าชั่วโมงครับ640 ชั่วโมงนะครับอย่างหน้าก็สวยอย่างหลังก็สวยครับ ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ 425,000 บาท 425,000 บาทผมให้ผานหลังนี่เป็นผานใหม่เลยนะครับ มีรอยปั่นนิดเดียวครับถลอกหน่อยๆเองนะครับนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า 250 คันนะครับนะสภาพสวยๆทั้งนั้นเลย สตาร์ทแล้วขับดูครับฝนเริ่มมาแล้วครับหยุดนิ่งครับ5ไวครับไปเลย 425,000 บาทครับคันนี้ครับสิ่งติดแรงสวยๆเลยครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาคุยได้ครับผมอำพร พาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับวิ่งดีไม่มีหอนมาถึงที่ร้านไม่ซื้อไม่หายว่าอะไรครับกินข้าวกินปลาก่อนเขากลับบ้านนะ ครับสวยๆ ไป เดินหน้าไปอีกรอบหนึ่งครับ วิ่งดีไม่หอนเลยนะครับคันนี้ครับโอเคพอที่นี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ